สวัสดีสมาชิกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเข้าเล่นเกมยิงผลไม้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราใส่ username และรหัสผ่านก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดที่คำว่า check in นะครับ ปุ่มแดงๆ กดตกลงนะครับ เจอหน้านี้ให้กดเลือกที่หัวข้อเกมนะครับ หลังจากนั้นเลือกที่ค่ายเกม Skywin แล้วก็ทำการฝากเงินเข้าไปเล่นนะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็เราจะเจอหัวข้อ Shooting Game นะครับแล้วกดเลือกที่เกมยิงผลไม้ได้เลยครับ หลังจากนั้นก็รอเกมดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ให้กดที่คำว่าใช่นะครับ เล่นแบบเปิดเสียง เข้ามาแล้วก็จะเจอ 3 ห้องให้เลือกการวางเดิมพันนะครับ ผมจะไปเลือกไปที่ห้องการวางเดิมพันตั้งแต่หลัก10ขึ้นไปนะครับ แล้วก็กดดูตารางการจ่ายนะครับ ว่าผลไม้อะไรจ่ายเยอะที่สุดเราจะได้ทำการเลือกยิงถูกนะครับ แล้วก็ทำการปรับเบ็ดวางเดิมพันก่อนนะครับ ก่อนที่จะยิงนะครับ วิธีการยิงง่ายๆครับ ก็เล็งปุ่มลูกศรนะครับเนี่ยไปที่ผลไม้ที่เราต้องการยิงนะครับ นะครับ ง่ายๆครับ ยอดเงินที่ขึ้นเป็นตัวเขียวๆคือยอดเงินที่เราได้นะครับเนี่ยครับได้มา1,100นะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้าไปสอบถามแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ